อันนี้พี่ใช้ตัวอีเขียวนาโนฉีดไปกี่รอบพี่
ฉีดไปครั้งเดียวครับ
ฉีดไปครั้งเดียวเนาะ เป็นยังไงบ้างเห็นเขียวมากทั้งสวนเลยนะ
โอ้ย ก็ถ้าใครไม่เชื่อให้มาดูเองนะครับ
อันนี้อยู่ที่ไหนครับอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ทุ่งเศรษฐีครับผม
หมู่บ้านทุ่งเศรษฐีตำบลอะไรนี่
ตำบลสะกวดอำเภอศรีเทพครับ
อำเภอศรีเทพเนาะ โอ้ทั้งหมดนี้มีกี่ไร่พี่
ทั้งหมดนี้7 ไร่ 2 งานนะครับ
อ๋อ7 ไร่ 2 งานใช้ไปกี่แคปซูลครับ
ใช้ไป2แคปซูลนะครับ
รอบเดียว2แคปซูล
รอบเดียว
อ๋อ
แคปซูล
เดี๋ยวจะฉีดดีหรือยังฮะจะวันไหนจะฉีดที่พี่
ก็กะว่าให้มันได้สัก2 อาทิตย์ถึงจะมาฉีด
อ๋อครับครับนี่อ้อยกี่อายุกี่เดือนนี่ครับ
ก็อันนี้ปลูก เดือน ปลายเดือนมกรานะครับ
อ๋อ
อยู่จะอ้อย3 เดือน
อ้อย3 เดือนเนาะ เดี๋ยวพี่ฉีดได้ประมาณอีกสัก3 ครั้งตอนต้นใหญ่เดี๋ยวเรามาถ่ายอีกรอบหนึ่ง เนาะอันนี้คือหลังจากพี่ฉีดไป1 ครั้งแล้วสวยขนาดนี้เนาะ นะฮะแล้วเดี๋ยวพอช่วงที่ ต้นโตสมบูรณ์สุดๆแล้วจะตัดขายเดี๋ยวเรามาถ่ายอีกรอบหนึ่ง
ครับ
นะอันนี้เป็นครั้งแรกเนาะ นะครับแล้วก็อันนี้พี่ปลูกตั้งแต่แรกนี่ได้ใช้อะไรบ้างพี่หรือว่า
ยังไม่ได้ใช้อะไร
ใช้เขียวนาโนล้วนๆเนาะ
ตัวเดียวเนี่ยครับ
ตัวเดียวนะไม่ได้รองพื้นแล้วเนาะ
ไม่ได้ลอง
อ๋อปลูกเสร็จก็ฉีดเลย
ครับ
นะครับโอ้นี่อ้อยนี่สมบูรณ์สุดๆแล้วแถวนี้นี่แปลงของพี่นี่สุดยอดที่สุดแล้วนะ
ครับ
แถบนี้
ดูได้เลยครับแต่ละแปลงดูใส่
<laughs>
บริเวณเนี่ย
กันได้เลย
โอเคสุดยอดเลยเขียวข้อดีของมันคือว่ามันเขียวแล้วก็มันเสมอกันทุกต้นเนาะ
มันชัดเจนไงครับ ชัดเจน
เขียว
ถ้าใครสนใจ
5 วันก็ชัดเจนแล้วเนี่ย
ถ้าใครสนใจติดต่อสอบถามมาตามเบอร์เนี่ยเนาะ
ตามเบอร์แล้วไปที่บ้านพี่เลยเนาะบ้านทุ่งเศรษฐีนะ
บ้านทุ่งเศรษฐี
นี่อยู่ที่เพชรบูรณ์
เพชรบูรณ์
เพชรบูรณ์เนาะ
โอเคครับ
โอ้ทางภาคอีสานเขาเรียก
แคปซูลซุปเปอร์กรีนอีเขียวนาโนเยี่ยม
ซุปเปอร์กรีนเขียวนาโนเยี่ยม
โปรดระวังของลอกเลียนแบบ ของแท้ต้องแคปซูลสีเขียวเท่านั้น